วันนี้จะพาทุกคนมาดูเจ้าสิ่งนี้นะครับ สิ่งนี้คือ transport media transport media ก็คือ transport ก็คือการขนส่งเนาะ มันจะเอาไว้ขนส่งสิ่งส่งตรวจจากตัวเราเพื่อไปตรวจในห้องปฏิบัติการนั่นเองนะครับ ทีนี้เจ้าสิ่งสิ่งนี้เขาเอาไว้แหย่ก้นเรา ถ้าทุกคนสังเกตมันจะแบ่งเป็น สอง ชิ้นนะ ชิ้นแรกก็คือเจ้าตัวแท่งนี้ ซึ่งข้างบนมันจะมีวุ้นนะ มันเป็นข้างล่างไม่ใช่ข้างบน ข้างล่างจะมีวุ้น ส่วนอีกอันนึงจะเป็นไม้พันสำลีนะ เป็น rectal swab rectal ก็คือก็คือก้นเนาะ swab ก็คือการแหย่เป็น swab ในก้นนะ มี nasopharyngeal swab nasal swab throat swab ใช่ไหมมี vaginal swab นะ แล้วก็มีเนี่ยครับ rectal swab นะครับ ทีนี้อุตสาหกรรมอาหารต่างๆนะครับเขาจะมีการตรวจหาเชื้อก่อโรคในระบบทางเดินอาหารเนาะ เช่น Salmonella species Vibrio species แล้วก็ Salmonella Shigella Salmonella species Shigella species แล้วก็ Vibrio species นะ หลักๆจะตรวจ สาม ตัวนี้นะ เชื้อก่อโรคในระบบทางเดินอาหาร ซึ่งมันก็เป็นเชื้อแบคทีเรียนั่นแหละ ทีนี้เวลาเราจะใช้งานนะครับ เราก็จะเปิดฝาตัวนี้ออก นี่ เห็นไหมเนี่ยครับ ตรงนี้มันจะมีฝา หมุนฝามันออก พอหมุนฝาออกเสร็จปุ๊บ เราเอาตรงนี้ครับแหย่เข้าไปในก้นเรา หมุนสัก สองสาม รอบเนาะ อันนี้เป็นรูก้นเรา แหย่เข้าไปข้างใน หมุน สองสาม รอบ หมุนเสร็จก็เอามาเสียบไว้ในแท่งนี้ แล้วก็ปิดให้สนิท ถ้าปิดไม่สนิทก็บิดตรงนี้ได้เลย นี่ แบบนี้เลย มันก็จะอยู่นะ ทีนี้เวลาที่เราจะเอาไปวางอะครับ หลายๆคนอาจจะเคยตรวจเนาะในโรงพยาบาล เจ้าไม้พันสำลีอันนี้ครับ เราจะไม่เอาไปวางบนพื้น เราจะไม่เอาไปวางอะไรเลย เพราะมันอาจจะเกิดการปนเปื้อนเชื้อหรือการ contaminate ได้เนาะ คือ swab เนี่ยครับ เราจะเอาไปเพาะเชื้อในห้องในห้องจุลชีวะ คือเพาะเชื้อหาเชื้อที่ก่อโรคในระบบทางเดินอาหารใช่ไหม ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเราเอาไปวางไว้ที่ไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยครับ มันเกิดการปนเปื้อนเชื้อขึ้นมาเนาะ มันก็จะแยกไม่ได้ว่าเชื้อที่ได้มาเนี่ยมันอยู่ในระบบทางเดินอาหารคนไข้ หรือว่ามันเกิดการปนเปื้อนตอนที่คนไข้จะเก็บกันแน่อะไรเงี้ยครับ คือตอนที่เราไปเพาะเชื้อ เราไม่รู้หรอกว่าเชื้ออะไรมันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ ไม่รู้เนาะ เพราะว่าเชื้อแบคทีเรียในลำไส้มันมีเยอะแยะมากมายเลย เช่นอีโคไลอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันใช่ไหม Escherichia coli ก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งส่งตัว เพราะฉะนั้น transport media ชนิดนี้ครับ มันจะเป็น sterile swab นะครับ เป็น sterile swab ก็คือเป็นเป็น swab ที่ปราศจากเชื้อเลยเพื่อป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อนั่นเอง คิดว่าหลายๆคนอาจจะเคยเก็บใช่ไหมครับ แต่ว่าจะเป็นฝาแดงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นฝาขาวนะครับ ก็เหมือนกันประมาณนั้นแหละครับที่รัก นี่ ก็เป็นวุ้นๆข้างล่างนะครับ ใครเคยโดนแหย่ก้นด้วยสิ่งส่งตรวจชนิดนี้บ้าง ลองมาแชร์ประสบการณ์ให้หน่อยว่าตอนแหย่ไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ